อยู่หันก็มีสองต้นพอได้กิน
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยหนึ่ง บรรยากาศตลาดเช้าหนองผือทุกเช้าวันพุธครับ บ้านหนองผือ อำเภอเขมราฐ อุบลราชธานี หาเราเบิ่งแนวกินแนวขายบ้านเรา ผลไม้ป่าตามฤดูกาล บักเหม่าตาควายตัวนี้
จ้า อันก็มีหอมแดงหอมปลูกกระเทียมบ้านเราจ้า
เพิ่นคือบอกว่าหอมบัวครับ
<laughs> หอมแดงหอมบัว
กองเท่าใดอีแม่
กองละเก้าบาทจ้า
เอาให้แหน่จักกอง
เอาเจ้าของเนาะ
มันปลูกได้เด้เนาะแม่เนาะ
ปลูกได้จ้า
ปลูกได้ เอาละสิว่าหอมบัว
หอมบัว หอมแดง หอมบัว
หอมบัวหอมแดง เอากล่องนึงแม่กล่องได้ก็ได้ครับ เอามาเลย
เนาะท่านได้บอกมันก็ลืม
ครับ <laughs>
<laughs> ไม่กล้ากับเบ้อเบ้อ
มื้อนี้แม่กวดบ่มีวะเนาะเพิ่นขายอยู่ไสเนาะ
ไม่กวดไม่กวดบ่มามื้อนี้เราเฮ็ดอยู่
บ่
เดี๋ยวพุธหน้าพุธหยังพุ่นละแล้วสิมา
โอ้ เราเฮ็ดบ่ทัน
เฮ็ดบ่ทันผู้เดียวเนาะผู้เฒ่าเฮ็ดจ้าเอาของไหนยะ
บ่ เอาแต่ใดก็ได้แม่เอาโลดครับ
ของของไหนเนาะ ไหนก็ได้เนาะ
เอามาโลด ผักบัว เขาเจ้าเอิ้นบัวหยัง
ผักบัวผักบัวผักบัวแดงบ้านเฮา
บัวแดงบ้านเรานี่ล่ะเนาะ
แม่นปลูกแล้วมันสิพุ่มบักใหญ่น่ะนะ
ครับ
ใหญ่
เติมอีก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
<laughs>
อ่าขอบคุณค่ะ ว่าบ่อยากคือบ่กี้เฮ้ย
ขอบคุณครับ
จูบจะดาก
แนวแซ่บแนวแซ่บ
จูบจะดากบ่มาจูบดากอยากเฮ็ดปวงคือมันไปหาบ่หมาน
โอ้ยมากฐิน จูบดากบักหอยบ่
ดาก ใส่แว่นเลย
ออนซอนบักพริกอีแม่ข้อยนี่ พู้น โอ้ย ผักกะแยงหอมผักกะแยงอยู่ไสน้อ พู้นเด้ กำลังมา
กำลังมาหอด
สวยคือเก่าเลาหั้นล่ะ <laughs>
เพิ่น
โอ้ย บ่มีเสียง เสียงบ่มี
เอาหยังเนาะห้าบาท
วาซาบิเมืองไทย โอ้ย ห้าบาท
ห้าบาท
ปลูกเองบ่นี่
ปลูกเองค่ะ
เนี่ยพายเซ่เข้ามาตลาดบ้านเรา
แนวพักเสียนกับปลูกเอง
ผักเสี้ยนก็ปลูกเอง
จ้า ท่านเองก็หายเองก็
แล้วปลูกผัก ปลูกผักเพิ่นก็เอามาคั้นส้มขายมาเต็มเลย จักบาทก็อีแม่ผักเสี้ยน
สิบบาท
เอา เอาส้มผักเสี้ยนนำพุ่นเนาะ
คนยางต้นแม่เจ้าเสียนมาว่าซั่น
เต็มถุงพายเซ่
เต็มถุงโหลดได้ปลูกมาเองเอา มัดละ จะเอาบอก
<laughs> มาละห้าบาท โอ้บักแข้งเรา นี่ผมซื้อผักแพรวกับแม่เรานี่แหละเมื่อปลูกกำลังงามซื้อมาปลูก ครับ ติดแล้ว
ของละสิบบาทคุณคุณ
ของละสิบ
กวางละสิบซื้อเด้อ
ลักลัก ของละสิบบ่นี่
กวางละสิบเด้อมันแก้วค่ะ
เสือให้ในเจ้าของเราขูดงามหลาย
อันนี้นี่ถ้าอยากได้เป็นกิโลก็ได้นี่กิโลเท่า
บ่เอาหลายซื้อซอยแม่ซื้อ เห็นแล้วขูดงาม
เออแม่น
เออ
เอาเที่ยงตัว เขาเขาเอาไว้ให้มันยาก
<laughs>
เขาให้เอาไว้สองเดือนครึ่งเขาก็โต
บ่แม่
เขาเอาไว้ใส่แล้วกินที่เราเขาบ่ได้พ่อหัว
อันบ้านเฮาบ่ปลูกนี่
ค่อยเองนี่ปลูก
ปลูกเอง ถามถือกมองว่า
บ่ได้ใส่ปุ๋ยหดยาเขาบ่ได้กินสบายโลดนะของเขา
อินทรีย์แล้ววะบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยา
เดือนครึ่ง
โอ้ แม่เราขายบักแข้งนี่เฮาซื้ออยู่นี่มื้อนั้น ผักแพรว
นอนนี่ได้ที่ดีนี่
บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าครับส่วนทางพี่จะเป็นร้านขายผักขายหญ้าขาย โอ้ยซุอย่างซุแนวของบ้านๆอาหารตามฤดูกาลเฮาก็สิเป็นโซนทางพี่ครับ ผักนี่สิหลายใบตองก็ขายเด้บักนาว
ใบตองก็ขาย
ใบตองก็ขาย
ถุงละเศร้าสามอันห้าสิบแล้วก็ขาย
<laughs> สามห้าสิบก็ขายโอ้คักแน่ อีแม่เราขายของบ้านๆเฮา หลายผักนางอ่างหญ้า
สิบบาทสิบบาท
สิบบาทมัดบักใหญ่ ออนซอนผักกาดหินทั้งพี่เพิ่นเฮ็ดผักกาดเบิ่งอีปู่ มัดละสิบบาทเด้ครับโอ้ย ห้าบาทบ่ สร้างว่า
เอาจังก็แค่
หน่วยเท่าไหร่ก่อนแม่
โอ้ย
ซาว
อันเลขบ่ลูกหลาเบิ่งให้แม่เบิ่งในเลขทั้งผลมันน่ะ
ใส่อีก
อันเลขแม่เคยถือนำบักฮุงเลย
บ่ เบิ่งให้ผมนำแหน่สั่นเลขตัวใด ตัวใดนี่
อืม สองศูนย์
สองศูนย์
โอ้ยบ่ โน่นโน่นมาเบิ่งสองห้าหรือสองศูนย์นี่ล่ะสอง
เอาละเด้อว่านี่อีแม่คอยให้โชคละเด้อว่านี่เด้อ อีหลีบ่อยู่นี่แม่ <laughs> เราว่าเราเคยถือกน้ำหมักหุ่งเราว่าซื้อเลข เออเราไปเลยเพิ่นแม่ใหญ่ไปแล้ว เราซักไม้กันเฒ่าไปละ เพิ่นเคยถือกซะบ่ <laughs> เอารุ่นม่วนๆไป อันนี้ขิงบ่นี่
ขมิ้นแกง
โอ้ขมิ้นโอ้ผมก็ได้ ทางนี้เพิ่นปลูกกล้วยหลายครับมีกล้วยมีปีมี ใบกล้วยก็ได้ขายปีก็ได้ขายเด้แต่ว่าหน่วยมันนี่เด้หน่วยก็ได้มีเบิดซุแนวครับแยกชิ้นส่วนมาแล้วเรียบร้อยมีกล้วยมีปีกล้วยมีใบกล้วย แนวแซ่บ ตีนงัวหางงัว หาแนวซื้อซอยก่อน
จ้า
เอาบักพริกก็ได้อีแม่เอามาโลดจานใดก็ได้
อืม มาพริกเนี่ย จ้า อืมแม่น ยายก็
หมกหยังอะแม่
หมกอืมปลาอันลูกคอกน้อยกับปลาซิวหางแดง
บ่อยากอยู่บ่ ปลาลูกคอก
เออปลาหะหะปลาซิวหางแดงน้อย
ซื้อแล้ว เอาบักถั่วนำบักถั่ว เอาบักถั่วซอยแม่ที่แม่เพิ่นขายมัดใหญ่
นี่มันใหญ่ตัว
พูด ขายเป็นโขนขายเป็นมัดนะ ปลาลงลีแสดงว่าฝนตกแห้งนี่เนาะ
บ่ปลาคน
เอ้าปลาขอน แต่ว่ามันปลาลงลีลงตอนซั่นดอก ปลาขอนบ่เนี่ย
ปลามันคน
เว้ยเพิ่นว่ามันปลาลงลีลงตอนเนาะ
ซ้ำหนึ่งก็ไป อันนี้มันบ่ทันหลายอัน
มันปิ้งกบแล้ว
จาน
ปิ้งกบกินกับตำบักถั่วแมงแคงก็มีแมงแคงจานเท่าใด
จานละห้าสิบปิ้งกบปิ้งละซาว
ห้าสิบบาทบ่นี่ ปิ้งกบปิ้งละซาวสามตัว
โอ้ อืม
ปิ้งกบกับตำบักถั่วเนาะแม่เนาะเข้ากันบักอย่างคัก
อืม
ได้แล้วบ่ เบิ่งผู้ถือผู้ ป๊าดบักอันนี้แล้วไหม บักเมาไหม อันนี้เพิ่นปลูกเอาเพิ่นว่า มีแต่แนวคักๆหน่อไม้ กองใหญ่ๆปอกกับบ่มีปอกก็มีบ่ปอกก็มี
บาท
ใหญ่ๆนี่
สิบบาท
สี่สิบบ่แม่
สี่สิบบาท
เว้าไปแต่อ่อนซ้อนราคา
มาเอามังนาวสิบบาท
บักนาวสิบบาท
มังหุ่งก็สิบ
บักฮุ่งสิบบาท
มาเอา
พายเซ่อย่างเดียวมาตลาดนี่
ไปหนึ่งกิน
<laughs> บักเขียบบ้านบ่นี่
แม่น
บักเขียบนี่เขาจะกินสุกต้องเอาแบบตาตีเพิ่นว่า แม่นอยู่บ่
เอาไปบ่มเอา
เอาไปบ่มเอาบักเขียบบ่ม อ่อนซ่อนแนวขายอ่อนซ่อนแนวกินครับอาหาร บ้านๆเฮานะ ตลาดเช้าบ้านหนองผือครับทุกเช้าวันพุธ อำเภอเขมราฐอุบลราชธานีบ้านเฮา บ่อึดแต่แนวกินแนวขาย ช่วงนี้หลายแหน่ก็สิเป็นปูปลาหน้าน้ำครับกบ กบปลาผักก็สิมีแหน่ ก็ยายเราอีกล่ะ บักเมากะถุงละซาว กล้วยสามสิบบักเขียบ อาหารบ้านๆเฮาผลไม้ตามฤดูกาล นี่เด้ปลาอยู่ท้ายตลาด นี่แหละครับสีสันบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคนก็สิตื่นฝนจักหน่อยหนึ่ง ช่วงประมาณเจ็ดโมง หกโมงไปหาเจ็ดโมงนะประมาณนี้ครับ
ปลาตองก็มีเด้อค่ะปลาตองปลาตอง
ปลาปลาปลาเขื่อน ปลาเข็งอิหยังนี่แม่
ปลาเข็งเลี้ยงจ้าตัวนี้ยังบ่ได้เลี้ยง
ปลาเข็งเลี้ยง อืมตัวนี้ปลาเขื่อนเนาะ
ปลาตองกับปลาขาว
ปลาตองปลาขาวปลาเขื่อน
เขื่อนหินกองน่ะนะ
โอ้มันอยู่ใกล้เขื่อนทั้งพี่นะ
มันบ่เห็นฉันว่ามันมา
อีแม่ข่อยพันเหลือ บักบวบ
ตะกร้าก็ขายบักบวบก็ขาย
ตะกร้าขาย แล้วขายสิเบิดแล้วล่ะวะ เขาเจ้าย้านฝนบ่มื้อนี้เขาเจ้าบ่มา อืมเขาเจ้าย้านฝนบางทีฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศตลาดก็ได้ ของหวานแซ่บ เขาเจ้าเอิ้นหยังลอดช่องบ่แม่ ลอดช่อง
ต้องนะคะทู
เราขายสิบบาทครับ มีซุแนวจั่งนี้มีสาคูมีลอดมีลอดช่องมี แตงไทยเนาะ อือ สิบบาทขายได้บ้านเฮาก็ได้บ่เดือนนี้ดอกห้าบาทสิบบาท แม่เรามาขาย
สามถุงยี่สิบลูก
มาตลาดนี้พายเซ
เป็นสาวนะลูก
พายเซอย่างเดียว
จ้า
<laughs> ไผก็ย้านแต่ฝนตกเนาะ ฝนกำลังมาครับ ส่วนทางนอกเพิ่นบ่ได้ขายปกติเพิ่นสิวางขายเต็มเลยแต่ว่ามื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดหนทางนะครับหนทางบ่ทันแล้วก็เลยมีทางในนำเด้ ลูกปลาพันปลานี่แหละผู้บ่ย้านฝนนำหมู่ก็ได้ ขายได้ตลอดฝนมาแล้วก็บ่ย้านย้านแต่คนบ่มาซื้อ อีแม่ขายอยู่ทางนอกตัวนี้
เห็นหน้าเห็นตาหึงแล้ว
เข้าในเบิ่งพู้น ของเราปลูกเองบ่ซุแนวจ้ะนี่
แม่นเฮ็ดเอาเอง
คืองามแท้ผักบัวก็ได้
ทั่วมือห้อมสิเบิดได้ทั่วก็ได้
บักถั่ว
เองบักนาวมือสิบบาท
บักแตง มีแต่คัก มื้อนี้เขาเจ้าย้านฝนตัว
แม่น
มีแต่ผู้ย้านฝนครับ